น้องเอ็นเนกราบครับกล่าวเพราะรับใช้กับทุกท่านด้านหน้าเวทีครับพี่น้อง และติดตามไปด้วยน้องชายน้องเน็ตครับ น้องอั๋นแล้วก็น้องแฟรงค์
ตกไปแล้ว
ขวามือทางด้านโน้นสีน้ำเงินก็น้องเพชรหรือน้องตะวันฉายนะครับ ทางด้านนี้ก็ น้องโอปอน้องเจเลชายนะครับทายาทของคุณเจเลชายของสวน
ฮัลโหลสอง
และติดตามไปด้วยน้องโนเกียครับเนี่ยเจ้าของ
เนี่ย
ร้านสเต็กเนื้อหมาเฮ้ยเนื้อหมูครับแหมสะดุ้ง
ไม่ต้องเหยียบมาเหยียบไปเหยียบไป กูเหยียบหนีมันก็เหยียบตามเหยียบไป บ้านพี่น้อง ของคุณพล พวกเรา ทุกคน ร่วมสร้าง รักไทย กษัตริย์ ไม่ขัดขวาง ต่างเป็น ขุนนางฝ่ายขวา พ่อแม่ก็หวัง ฟังปลูกสอนลูกไว้ทุก สถาน สอนลูกสอนหลาน ให้มัน ทำงานก้าวหน้า เมื่อบ้านพัก ฝากคุณพล การศึกในพล เคยผ่าน ไม่ทำหัวสูง คิดฟุ้งซ่านความสุขไพศาล หันษา ทหารแนวหน้า น้ำขาทเนศคุณพลมีเกรดแข็งแกร่ง คอยเป็นผู้นำตามตำแหน่ง ทหารแข็งแกร่งใจ กล้า ไม่เคยมีทุกข์สุขสันต์ ชีวิตเรานั้น สุขล้น มีพี่ชาย เป็นขุนพล ความสุขท่วมท้นจริงนา ถึงแม้ชีพ เราจะจบ จะไม่ขอหลบลงลุม สว มิภักดิ์ดังพา ภูมิทหารหนุ่มแนวหน้า สมเชื้อชาติเชิญชายเข้ามารับใช้ ราชา
น้องพี่ทุกคน ดีดีดี
ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่
โอ้โหตัวมันแค่นี้เนี่ยนะ
จึงไม่มีใคร เหยียบย่ำเพราะมีหน้าที่ ต้องทำผมเป็นผู้นำแนวหน้า รักษา หน้าที่ เกียรติวินัย จะไม่ ให้ใคร นินทา
ฟังเสียงร้องจากน้องโนเกียบ้างครับ
หนู นี่เหลือชื่อ โน เกีย พระเอกไอ เดียมีที่เด็ด หนูอยู่กับพี่ ตอนลาน้ำเพชร กำลังมีเกณฑ์ เหนือชั้น ขอให้ สมบูรณ์พูนสมบัติ ฐานะอันอาจ ยืนนาน
แน่นอน เดี๋ยว ไปตรงนู้นก่อนไป
สวัสดีครับพี่
สวัสดีน้อง
สวัสดีครับพี่
เออ
นี่พี่ฉันน่ะอยากจะรู้เหลือเกินพี่น่ะรับราชการเป็นถึงทหารองครักษ์ฉันอยากจะรู้ว่าภายในเมืองน่ะเป็นยังไงบ้าง
ฮะ ภายในเมืองหลวงของพี่น่ะเหรอ จะถามว่าดีไหมเนี่ย มันก็ดีนะแต่ว่ามันก็จะมีเรื่องวุ่นวายให้พี่คิดไม่เว้นแต่ละวัน
มีเรื่องอะไรพี่
องค์กษัตริย์ทรงบดินทร์เนี่ยมีพระมเหสีสองฝ่าย ที่สำคัญที่สุดเนี่ย พระมเหสีทั้งสองฝ่ายเนี่ยตั้งพระครรภ์ทั้งคู่ ถ้าสืบต่อไปในภายภาคหน้าอีกไม่นาน ทั้งสององค์หญิงนั้นประสูติออกมาถ้าเป็นผู้หญิงและผู้ชายมันก็ดีไปแต่ถ้าเป็นผู้ชายทั้งคู่เนี่ยพี่กลัวว่าบ้านเมืองจะเดือดร้อน
มาเลยครับท่านผู้ชมที่เคารพ ด้อมด้อมมองมอง เขามาทำไม
พี่คิดมาก
พี่
และแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยว
เหมือนจะส่งอะไรมาให้ครับสร้างความตกใจกับทุกคน
อะไรพี่
โอ้โห
เฮ้ย
พี่
เดี๋ยว
อะไรเนี่ย
นี่ เขาส่งจดหมายกันแบบนี้แล้วเหรอ
ก็ใช่นะสิทรงอย่างนี้
ไอ้คนนั้นมันไปรษณีย์อย่างนั้นเหรอ
ไปรษณีย์
ไปรษณีย์โอ้โหวิ่งตูดบิดกันนั้นเลยเหรอ เดี๋ยวจดหมายใครเนี่ยจดหมายเองหรือเปล่า
พี่ ใคร ไม่ใช่ของผมผมไม่มีใครส่งจดหมายของพี่หรือเปล่า
เดี๋ยวพี่ลองอ่านดูแล้วกันนะ
รีบมาเถอะพี่
ว่าไงพี่
สร้างความสุข
น้องพี่ องค์หญิงศรีสุรางนัดพบให้พี่เนี่ยเดินทางไปเจอที่อุทยานหลวง
เดี๋ยวพี่มันจะเป็นไปได้ยังไงถ้าเกิดว่าองค์หญิงนัดพบก็ต้องใช้คนมาตามแต่มาเคลื่อนจดหมายแบบนี้ฉันว่ามันแปลกอยู่นะพี่
ใช่สิพี่
จะแปลกได้ยังไงองค์หญิงนัดพบแล้วถ้าองค์หญิงนัดจริงๆแล้วพี่ไม่ไปเนี่ยองค์หญิงมารอเนี่ยพี่มีความผิดแน่ๆ
เอาอย่างนี้แล้วกันพี่ถ้าในเมื่อพี่จะไปผมสามคนอ้าวพี่ไม่ฟังผมอีกแล้ว
ขอบคุณครับสำหรับเจ้าของรางวัล
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากครับผม
รถทะเบียนฮอนกฮูกชอชิงนะครับ5130กรุงเทพโตโยต้า
พี่
ขยับรถเลยครับ
ถ้าพี่จะไปผมสามคนพี่
5130นะครับ
รับรางวัลก่อน
นะ
ขอบคุณมากนะครับสำหรับรางวัลน้ำใจนะครับที่มอบให้
ครับ ขอบคุณครับ ว่าไงว่าไง
พี่ ถ้าอย่างนั้นรีบไปรีบมานะพี่นะ
เออ
เดี๋ยวผมสามคนไปตรวจตานาเขตแทนพี่เองระวังตัวด้วยนะพี่
มึงไปเลย
ไป
ไป
งั้นมาไปดีกว่า
รีบไปรีบมานะอย่าทะเลทลายนะพวกเองเนี่ย
รู้แล้วจ้ะพี่